ความคืบหน้ากรณีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ออกมาเปิดโปงข้อมูลเกี่ยวกับส่วยสติกเกอร์รถบรรทุก จากนั้นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาติ เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวโดยเร็ว ขณะที่ทางด้านกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อร่วมตรวจสอบ พร้อมแต่งตั้งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง เพื่อดำเนินการตรวจสอบในประเด็นส่วยสติกเกอร์ดังกล่าว ล่าสุดวันที่ 5 มิถุนายน 2566 พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยถึงความคืบหน้าดังกล่าว กับผู้สื่อข่าวเดลีนิวว่า เตรียมพูดคุยกับนายวิโรจน์ในประเด็นดังกล่าว โดยคาดว่านายวิโรจน์จะเดินทางมาพบในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ ที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงถนนศรีอยุธยากรุงเทพมหานคร ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ชุดสืบสวนข้อเท็จจริงไปล่วงหน้าแล้ว เพื่อรวบรวมข้อมูลเจาะหาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม ซึ่งภายในสัปดาห์นี้ประมาณวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น สังคมและประชาชนจะได้เห็นคำสั่งบางอย่างเผยแพร่ออกมา ทั้งนี้หากพบว่าตำรวจรายใดเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องทุจริต ไม่ว่าจะเจอกี่รายก็พร้อมดำเนินการทั้งหมด อีกทั้งระหว่างนี้พยานบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เคยถูกจับกุมจากการถูกข่มขู่เรียกเงินแล้วไม่ยอมจ่าย หรือผู้ที่จำยอมต้องจ่ายส่วยคือสิ่งสำคัญสำหรับเรา เพราะคำให้การของพยานเหล่านี้จะถูกรวบรวมไว้ในสำนวน เพื่อจะไปใช้ในการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดต่อไปได้